กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกมรถแข่ง Rally Fury วันนี้เรามาในพี่เขียวกันนะครับ โอ้โห มี 4 คันเอง อย่าบอกนะรถเหมือนกันหมด ไม่น่าจะเหมือนนะครับ คันขวาสุดไม่น่าจะเหมือนนะ ใช่แล้วไม่เหมือนไม่เหมือน โอ้โห ขึ้นที่ 1นะครับตอนนี้ ออกสตาร์ทดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ โอ้โห ล้มกลวยเขาเลย โอ้โห เก็บในตัดไม่ได้นะครับ งานเข้าแล้วทีนี้ ข้างหลังก็จะจี้ตูดมานะครับ เราต้องไปเก็บเอาข้างหน้า ไป โอ้โห มีสะดุดนิดนึงครับ กระตุกกระตุกหน่อย เน็ตไม่ค่อยดี โอ้โห โอ้โห สะดุดใหญ่เลย ตามมาครับ เอาตามมาตามมา ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว อย่าหลุดนะครับ เป๋เป๋ เข้าก่อนนิดเดียวเอง 55.02 กับ 09 นะโอ้โห เฉียดฉิว โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ